อ่ะ
พี่หนุ่มคะเป็นยังไงบ้างกับพี่พีเควันนี้ได้เห็นพี่พีเคกลับเข้าสู่หน้าที่พิธีกรอีกครั้ง
ก็พี่ก็ดีใจนะครับก็อยากเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแบบเขาเรียกอะไรจบลงด้วยดีนะครับแล้วก็โดยส่วนตัวก็เป็นกำลังใจให้น้องชายแล้วก็ไม่ใช่แค่น้องชายแล้วก็ทุกๆคนครับ
ก่อนหน้าเนี่ยพี่พีเคพูดตลอดเลยว่าพี่หนุ่มเนี่ยก็คือมาให้กำลังใจตลอดอย่างงานเมื่อวานก็ไปอย่างนี้ก็มาให้กำลังใจ
ครับ ครับครับก็มาเป็นกำลังใจให้น้องๆให้น้องเขาด้วยนะครับแล้วก็ บอกให้เขามีสติเขาดีขึ้นมากแล้วก็ยังไงก็ ฝากน้องๆทุกคนด้วยนะครับฝากน้องชาย
ตอนที่พี่พีเคสุดอะค่ะเขาอาการหนักขนาดไหนครับพี่พอมีดราม่าตอนแรกๆอะ
เขาก็ตอนแรกๆเขาก็ค่อนข้างดิ่งนะครับแต่ว่าพอยิ่งวันก็ยิ่งดีขึ้นตอนนี้ก็รู้สึกเขาแข็งแรงขึ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาอะครับ
อย่างที่ผ่านมาพี่พีเคค่อนข้างที่จะเจอดราม่าถาโถมเลยทีเดียวอย่างทางครอบครัวหรือว่าตัวพี่หนุ่มเอง
ครับ
ให้กำลังใจหรือว่าเคียงข้างเขายังไงบ้าง
เราจะมีปาร์ตี้หลังจบด้วยนะครับแต่
ตัวพี่เนี่ย เป็นคนที่โชคดีมากก็คือเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมแล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็สวดมนต์ก็จะบอกเขาก็เหมือนกับที่เคยพูดว่า
เอามา แต่ก่อนจะบอกว่าเป็นหนึ่งในพิธีกรที่ผมชื่นชอบมากทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ปรบมือดังให้พี่อนบหน่อยครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ผ่านมาก็ผ่านไปนะครับแล้วเราก็
เป็นหนึ่งในพิธีกรที่ตอบได้เก่งมาก
สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือจิตที่เมตตาอันนี้เรื่องจริงนะครับเมตตาเท่านั้นที่จะคุ้มครองทุกอย่าง
จริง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 ครับ และที่สำคัญครับ
แล้วเราก็
เราหิวแล้วครับเพราะฉะนั้น
เมตตาเท่านั้นก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นนี่เรื่องจริง
คุณต้นครับ
พี่หนุ่มด้วยหรือเปล่าคะที่พาพี่พีเคไปหาหลวงพี่อุเทนวัดท่าไม้แล้วก็มีการลดน้ำมนต์
คุณต้นนะครับคุณต้นรีบให้คะแนนหน่อยนะครับ ผมหิว
อ๋อก็คือเสริมสิริมงคลนะครับเพราะว่าเห็น
ลูกหมีไหนอะ
ที่วัดนี้พี่ตอนแรกพี่ไปก็คิดว่าเป็นแบบพุทธพาณิชย์แต่พอได้ไปเสร็จปุ๊บพอได้เห็นมีความรู้สึกว่า
ลูกหมี มาแล้วนะครับผม สวัสดีครับ
เออรู้สึกศรัทธารู้สึกเมตตาก็คือ
อย่าเล่นนะครับจะบอกว่า
เหมือนกับให้มีพลังดีๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ให้เกียรติกับ Miss Earth ในค่ำคืนนี้
ก็เลยพาพี่พีเคไป
ที่ยืนพูด
ที่วัดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แท
หลวงพี่อุเทน
ครับใช่ครับ
นคุณเนี่ย
จริงๆตอนนั้นมันเป็นความรู้สึกไหนครับพี่หนุ่มที่แบบมีการพาเขาไปโอเค
เพราะผมคิดถึงเวที ไม่ได้ทำตั้งนานแล้ว อันนี้มั่นใจมากวันนี้เดี๋ยวพีเคนะครับก็จะบอกถึงความรู้สึกบนเวที
อยากให้พี่อยากให้เขามีจิตใจที่เข้มแข็งอยากให้ดีขึ้นอยากให้ เขาเรียกอะไรล่ะอยากให้มีจิตที่
ว่าในฐานะกรรมการเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ครับมั่นใจไหมครับ
เข้มแข็งแล้วก็มีพลังในการดำเนินชีวิต
อย่างที่พี่เคให้สัมภาษณ์เมื่อกี้ครับพี่เคบอกว่าอุ๊ยที่บ้านอาจจะคิดว่าเราโดนของหรือเปล่าก็เลยพาไปอะไรอย่าง
ถามดังๆเลยครับมั่นใจไหม มั่นใจมากครับขอเรียนเชิญเลยนะครับตอนนี้พี่เพื่อบอกว่าหนักใจมาก
อ๋อ
เงี้ยครับพี่
ตัดสินต้องตอบได้พี่พีเคครับได้ข่าวว่าตัดสินยากเหมือนกันใช่ไหมครับ
ก็ อันนี้โดยส่วนตัวพี่ก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็คิดว่าอะไรที่
อย่าถามนะครับว่าชอบเบอร์อะไร
ทำแล้วรู้สึกสบายใจก็
เดี๋ยวซวย
ครับ
ห้ามถามนะครับวันนี้
อย่างเมื่อวานที่สัมภาษณ์ไปครับที่พี่เคบอกว่าตอนวันนี้มีเงินติดตัว 700บาทก่อนหน้านี้ก็เหมือนกันแต่พยายามพูดแล้วไม่มีใครเชื่อแล้วก็มีทางครอบครัวพี่หนุ่มคุณแม่อย่างเงี้ยช่วยตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่หนุ่มในเรื่องของ
เดี๋ยวดูคะแนนรวมกันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะ เข้าสู่การประกวดอีก2 นาทีนะครับ เข้าสู่ช่วงเบรกกันนะครับโดยผมและ
เงิน
ก็
คุณเนยนะครับทายาทของดรนพนะครับก็
ใช่นะครับก็แต่ว่าพี่จะเป็นคนที่
จะรับหน้าที่
ไม่เข้าไปก้าวล่วงเรื่องของเขาอะครับเพราะว่า
ภาคสนามนะครับก่อนจะส่งต่อให้กับครู
อะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่อง พี่ก็แบบ ก็ได้แต่ให้กำลังใจห่างๆนะครับแล้วก็ไม่ได้ก็คืออยากให้ทุกอย่างก็คือให้จบลงได้ดีได้เป็น เพราะคนเรามันก็ยังเป็นถึงแม้จะยังไงก็ตามก็ยังเป็นเพื่อนกันเป็นมิตรกันได้พี่รู้สึกอย่างนั้นนะครับครับ
เขามีปรึกษาพี่หนุ่มไหมครับในวันที่แบบเหมือนเงินเหลือน้อยหรืออะไรเงี้ยหรือเราเห็นสัมภาษณ์เขาแล้วเราก็ยังสงสัยในตัวเขา
เขาเห็นนะแต่ว่าพี่ก็เขาก็ไปทางแม่นะครับทางแม่แต่ตัวพี่เขาก็ไม่ได้มาอะไรเท่าไหร่เขาก็แต่เราก็รู้ว่าเขาทุกข์อะไร
อืม อืม แล้วอย่างทางพี่มีเรียนนะครับที่ได้มีการเหมือนแบบพยายามออกมาปกป้องพี่พีเค บางกระแสก็บอกเหมือนแบบออกตัวแรงอันนี้เราเคยแบบให้คำแนะนำเขาทั้งคู่อย่างไรบ้างไหม
ก็พี่บอกก็เตือนน้องทั้งสองคนก็บอกว่าสงบสยบความเคลื่อนไหว ใช่ไหมครับยิ่งนิ่งก็ยิ่งจะเหมือนกับน้ำเนี่ยพอมันเป็นตะกอนอย่างเงี้ยมันก็จะแบบอะไรก็ไม่รู้แต่ถ้ายิ่งนิ่งตะกอนหล่นเดี๋ยวสักวันน้ำก็ใส
อืม
เนี่ยครับก็ได้แต่เตือนเขา
อย่างพี่หนุ่มคิดว่าณวันนี้เรื่องทุกอย่างมันไปในทิศทางที่ดีขึ้น
พี่ว่านะครับเพราะโดยส่วนตัวทุกครั้งเนี่ยเวลาพี่สวดมนต์นั่งสมาธิอันนี้ไม่ได้ว่านั่นตัวเองแต่ว่าทุกครั้งก็คือจะแผ่เมตตาให้ทุกคนให้เพื่อนทุกคนไม่ว่าเก่าใหม่ไม่ว่าอะไรก็คือให้ทุกคนหมดอยากให้ทุกคนมีแต่ความสุขแล้วก็ให้มีเมตตาต่อกันนะครับแล้วเดี๋ยวพี่มั่นใจว่าทุกอย่างจะดีพี่มั่นใจนะครับ
อืม
ครับ
พี่หนุ่มคะตอนที่พี่พีเคเขาจะได้โพสต์เกี่ยวกับเรื่องราวอะค่ะอันนี้ได้มีการบอกพี่หนุ่มก่อนไหมคะหรือว่ายังไงหรือว่าน้องพี่พีเคเขาเพิ่งรู้เอง
ครับผม ไม่มีเลยอันนี้ไม่มีก็ เดี๋ยวก็ทุกก็นั่นแหละครับก็พอเขาก็เห็นแล้วว่าเอ้ยโลกนี้มันไม่ง่ายนะอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่อย่างที่คิดอะไรเงี้ยก็คือแต่ก็บอกเขาแล้วว่าให้นิ่งนะต่อไปนี้ไม่ว่าเขาพูดอะไร ก็เดี๋ยวก็คงจะจบกันด้วยดี พี่ก็บอกว่าใช้หลักเมตตาเมตตาชนะทุกสิ่งครับ
แสดงว่าก็คือหลังจากโพสต์มาแล้วก็มีการคุยกันในครอบครัวเหมือนกัน
ใช่เขาก็บอกเอ้ยเราก็บอกเอ้ย บอก
คือจบลงอันนี้ขออนุญาตถาม คือมันอาจจะไม่มีในเรื่องของต้องฟ้องร้องกันหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
พี่ว่านะเอาจากโดยพี่เลยนะพี่ว่า
อืม
พี่ว่า
คิดว่าน่าทุกอย่างคือเป็นดี
ใช่ใช่ก็น่าจะคุยกันได้อะแล้วก็ไม่รู้ว่าเคยคุยกันมาก่อนเคยคุยกันเคยเที่ยวกันอะไรเงี้ยแล้วก็พี่ว่า ไม่รู้ว่าพี่ก็อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างเรายังเมตตากันได้เนาะพูดจริงๆนะไม่ว่าใครก็ตามเมื่อก่อนพี่ก็มีไม่ชอบคนไม่ชอบคนเกลียดอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้แบบพอเราเมตตากับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาไม่ว่าเขาจะเป็นมิตรเป็นศัตรูอะใจเราสบายพอใจเราสบายปุ๊บเราก็จะแก่แบบมีคุณภาพจะ60แล้วแต่ก็ยังแข็งได้อย่างเงี้ยใช่
เออ เมื่อวานนี้พอพี่พีเคเขาได้ทำงานเขาได้เล่า moment ยังไงให้เราฟังบ้าง ไหมเหมือนแบบกลับมาทำงานเป็นพิธีกรอีกครั้ง
เขา เขาก็ happy ขึ้นเขาก็แบบได้แสดงศักยภาพของเขาอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ให้สติเขาก็บอกว่าเออก็ ทำให้ดีนะต่อไปเนี้ยแล้วก็นั่นแหละก็จะสอนเขาเงี้ยโดยเฉพาะ สำคัญมากก็คือพี่ๆน้องๆเรื่องจริงอันนี้พี่จะบอกเขาเพราะว่าทุกคนเท่าที่พี่สัมผัสมาไม่ว่าจะอะไรอะเราข้างล่างข้างหลังเขาน่ารักทุกคนก็จะบอกเขาอาจจะเป็นคนแข็งๆไปหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะดีขึ้นพี่มั่นใจ
อืม อืม อืม
ครับ
พี่งั้นหนูขออนุญาตถามความรู้สึกสักนิดนึงเพราะว่าหลังจากที่เกิดเรื่องของพี่พีเคค่ะมันก็จะมีทั้งคนในวงการบันเทิงเนาะออกมาทั้งแสดงความคิดเห็นแบบว่าในเรื่องนี้แล้วก็มีแบบว่าแสดงชัดเจนว่าเอ้ยฉันอยู่ข้างนี้ข้างนี้อะไรอย่างเงี้ยตัวส่วนตัวพี่พีเครู้สึกยังไงบ้าง
สำหรับพี่นะพี่ก็ พอเห็นปุ๊บเราก็ เข้าใจนะบางคนเขาก็ เขาเรียกอะไร จะใช้ศัพท์ว่าไงดีอ่ะก็คือก็ต่างคนต่างความคิดต่างมุม
ต่างมุมมอง
อ่า
มองก็ต่างมุมมองแล้วเราก็แยกย้ายไปทำงานก็บอก
อืม
อืม
เขาเนี่ยบอกน้องบอกเราแยกย้ายไปทำงานแล้วก็ไม่ต้องไปคิดอะไร
อย่างเมื่อวานพี่จ๋าก็เลือกที่จะเอาผลงานเป็นที่ตั้ง
อ่า เป็นที่
ใช่
ไม่ได้
ตั้ง
ใช่ใช่ครับน้องจ๋ากับน้องอ๋องก็น่ารักเป็นน้องที่แบบสนิทกันมานานมากแล้วแล้วก็เป็นคนน่ารักก็ขอบคุณเขา
ออกมองเรื่องนี้เลย เราเชื่อว่าหลังจากนี้ก็จะมีเรื่องราวดีๆมีงานเข้ามาพี่พีเค
พี่บอกเขาแล้วว่าให้มีแต่สิ่งดีๆก็ให้นึกทำแต่สิ่งดีๆแล้วก็ บางอย่างก็ไม่ต้องพูดตามที่คิดแต่เขาจะเป็นคนเหมือนฝรั่งอะบางทีแต่ใจเขาดีนะครับแต่เขาบางทีพูดอะไรมันไม่ก็แต่ตอนนี้น่าจะมีสติแล้ว
อืมอืม อืม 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 อืม
นะครับ
โอเค
ได้ไหมครับก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับ
ได้ขอบคุณค่ะ พี่หนุ่มขอถ่ายรูปก่อน
ไม่บอกจะได้ผัดหน้ามาไม่บอก ครับ
ขอหวานๆ
ครับ